สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอบคุณที่กดติดตามกันนะครับ
ตอนที่ 1228 อานุภาพของร่างเทียบเซียน เจ้าเป็นใครกัน สายตาของทูตมังกรเซียนเย่หงจ้องไปที่ร่างของจางลั่วเฉิน เขาหลีตาลงต้องการจะมองใบหน้าของจางลั่วเฉินให้ชัดเจน พลังสมาธิของทูตมังกรเซียนเย่หงยังไม่ถึงระดับที่ 50 แม้จะมีดวงตาเซียนที่แหลมคมขนาดไหนก็ไม่สามารถมองทะลุผ่านพลังสมาธิที่ปกคลุมจางลั่วเฉินเอาไว้ได้ ข้าเป็นเพียงผู้ที่ไร้ชื่อเสียงเรียงนามคนหนึ่งเท่านั้น แม้จะกล่าวไปทูตมังกรเซียนทั้งสองก็คงไม่เคยได้ยินชื่อของข้ามาก่อน จางลั่วเฉินก้าวเดินไปอย่างมั่นคง จนไปถึงใจกลางตำหนักใหญ่มังกรเทพ ในตำหนักใหญ่จอมยุทธทุกคนแต่ก็จ้องมองชายหนุ่มสวมชุดขาวเบื้องหน้าของพวกเขาอย่างสงสัย พวกเขาไม่รู้จริงๆว่าชายคนนี้เอาความกล้ามาจากไหน จึงกล้าที่จะเดินออกมาพูดคุยกับทูตมังกรเซียน เอาซินเหยียนขมวดคิ้วเล็กน้อยนางรู้สึกว่าคนที่อยู่ตรงหน้านี้ดูคุ้นเคยเป็นอย่างมาก แต่น่าเสียดายที่พลังสมาธิของฝ่ายตรงข้ามแข็งแกร่งมาก นางจึงดูไม่ออกว่าเขามีหน้าตาเป็นยังไง ทูตมังกรเซียนเย่หยวนกล่าวเสียงเย็น เห็นได้ชัดมากว่าเป็นเซียนพลังสมาธิคนหนึ่ง แต่กลับบอกว่าตัวเองเป็นผู้ไร้ชื่อเสียงเรียงนาม จะต้องตั้งใจปิดบังตัวตนอย่างแน่นอน ข้าว่าเจ้าจะต้องมีชื่อเสียงมากในเผ่ามนุษย์อีกด้วย แต่ไม่รู้ว่าเจ้าจะมีชื่อเสียงมากมายขนาดไหน ทางที่ดีอย่าเข้ามายุ่งเรื่องของเขามังกรบรรพบุรุษจะดีกว่า ไม่งั้นเจ้าจะต้องตายสถานเดียว ทูตมังกรเซียนเย่หยวนสามารถรับรู้ได้ถึงไอพลังบนร่างกายของชายหนุ่มที่อยู่เบื้องหน้าคนนั้น พลังเขาไม่ได้แข็งแกร่งมาก น่าจะเพิ่งเป็นเซียนพลังสมาธิที่มีพลังสมาธิระดับที่ 50 เท่านั้น อีกอย่างอายุของชายหนุ่มคนนี้ยิ่งเป็นไปไม่ได้เลยที่มีพลังที่แข็งแกร่ง จางลั่วเฉินยิ้มอย่างสบายๆ ข้าเป็นแค่คนนอก ไม่ได้อยากจะเข้าไปแทรกเรื่องของเขามังกรบรรพบุรุษอย่างแน่นอน ข้าเพียงต้องการที่จะกล่าวอย่างเป็นกลางๆเท่านั้นจริงๆ กล่าวอย่างเป็นกลางอะไรล่ะ ทูตมังกรเซียนเย่หยวนกล่าว แม้จะเผชิญหน้ากับทูตมังกรเซียนทั้งสอง แต่จางลั่วเฉินก็ยังคงมีท่าทางเฉยๆ เขากล่าว ที่นี่เป็นอาณาเขตปกครองของเผ่ามนุษย์ ผู้เจ้าทั้งสองคำเกินไป น่าจะอ่อนลงกว่านี้สักหน่อย ที่นี่เป็นอาณาเขตปกครองของเผ่ามนุษย์งั้นเหรอ สายตาของทูตมังกรเซียนเย่หยวนเย็นเยือกขึ้นมาทันที <laughs> เจ้าจะให้ข้าอ่อนลงกว่านี้งั้นเหรอ ทูตมังกรเซียนเย่หงส่งเสียงหัวเราะที่แฝงไปด้วยความเย้ยหยันออกมา คล้ายหัวเราะในความเขลาของจางลั่วเฉิน พริบตาเดียวทูตมังกรเซียนเย่หงก็เงียบเสียงไป ไอพลังหนาวเหน็บก็ถูกพ่นออกมาจากปาก มันตามมาด้วยเสียงที่น่ากลัว เจ้าคิดว่าเจ้าเป็นใครกัน จึงกล้าจะกล่าวเช่นนี้กับทูตมังกรเซียนของเขามังกรบรรพบุรุษน่ะ เปรี้ยเปรี้ย พื้นเสาและแผ่นกระเบื้องมีน้ำแข็งก่อตัวขึ้นน้ำแข็งเหล่านั้นมีหนามแหลมคมยื่นยาวออกมา อาวอี้รู้ว่าจางลั่วเฉินเป็นผู้สืบทอดที่พรรคเหลียงอี้ชุบเลี้ยงขึ้นมาเขากังวลว่าจะเกิดเรื่องที่เหนือความคาดหมายขึ้นมากับเขา เขาจึงรีบตะโกนออกไปว่า เอาจาน จะยังไม่พาแขกออกไปอีกเหรอ คิดที่จะหนีง่ายขนาดนั้นเสียที่ไหนกันล่ะ ทูตมังกรเซียนเย่หงก้าวไปด้านหน้าหนึ่งก้าวที่ใจกลางฝ่าเท้ามีพลังที่เย็นเยือกพุ่งออกมามันทำให้อ่าวจ้านกระเด็นออกไป ต้องรู้ว่าพลังของทูตมังกรเซียนเย่หงไปถึงขั้นเซียนระดับสูงแล้วแค่การโจมตีออกไปเฉยๆมันก็ไม่ใช่สิ่งที่จอมยุทธครึ่งเซียนระดับ9จะต้านทานเอาไว้ได้ เกราะที่อ่าวจ้านสวมใส่อยู่มีน้ำแข็งปกคลุมอยู่ชั้นหนึ่ง เมื่อเขาไปกระแทกโดนกำแพงโลหะมันจึงก่อให้เกิดเสียงดังแกร่งขึ้น เกราะของอ่าวจ้านเกิดรอยแตกขึ้นมากมายตรงรอยแตกนั้นก็มีเลือดไหลออกมาด้วย เจ้ายังกล้าที่จะทำลายร่างกายคนอื่นอีกเหรอ ปราณเซียนของอ่าวซินเยี่ยนพุ่งออกมาจากฝ่ามือส่งเข้าไปในกระบี่เซียนนางต้องการที่จะโจมตีใส่ทูตมังกรเซียนเย่หง แต่ทว่านางกลับมีสีหน้าประหลาดใจออกมานางได้ยินเสียงปัง ทูตมังกรเซียนเย่หงก็ถูกฝ่ามือโจมตีจนร่างกระเด็นออกไปแล้ว อ่าวซินเยี่ยนรีบก้าวเท้าหลบไปทางด้านขวาทันที ทูตมังกรเซียนเย่หงกระเด็นเฉียดไหล่ของนางไป แล้วพุ่งออกไปจากตำหนักใหญ่มังกรเทพทางประตูใหญ่ทันที เกิดอะไรขึ้นกันนะ บุคคลระดับสูงของเผ่าครึ่งคนครึ่งเทพมังกรจ้องมองไปที่ชายหนุ่มชุดขาวที่ยืนอยู่ใจกลางตำหนักใหญ่เป็นตาเดียว ฝ่ามือเดียวกลับทำให้ทูตมังกรเซียนคนหนึ่งเล่นออกไปได้เลยกันเหรอ เขามีความกล้าขนาดนั้นได้ยังไงและทำไมถึงมีพลังที่แข็งแกร่งได้ขนาดนั้น เย่หยวนทูตมังกรเซียนอีกคนหนึ่งก็ตะลึงไปเล็กน้อย เจ้าเฉินเก็บมือกลับมาปราณเซียนที่แข็งแกร่งก็กลับเข้าไปในทวารทั้งเจ็ดที่ใจกลางฝ่ามือของเขาอีกครั้ง กล้ารอบโจมตีใส่ข้าจะชงรนหาที่ตายจริงๆทูตมังกรเซียนเย่หงพุ่งกลับเข้ามาอย่างรวดเร็วแสงสีดำเปล่งประกายออกมาจากตัวของเขาเขาถือหอกยาวสีดำเอาไว้ในมือแล้วแทงตรงไปที่หัวใจของจางลั่วเฉิน ที่ตัวหอกยาวสีดำนั้นมีร่างมังกรตัวหนึ่งปรากฏออกมาแล้วส่งเสียงคำรามดังก้องไปทั่ว บุคคลระดับสูงของเผ่าครึ่งคนเทพมังกรทั้งหลายล่าถอยออกไปอยู่รอบๆตำหนักใหญ่ แล้วเปิดค่ายกลป้องกันขึ้นมาจากนั้นก็เข้าไปหลบอยู่ภายในค่ายกล มีเพียงเซียนที่แข็งแกร่งจริงๆเท่านั้นที่ยังคงยืนอยู่ในตำหนัก และจ้องมองทูตมังกรเซียนเย่หงพุ่งเข้ามาอย่างตึงเครียด พวกเขาไม่ได้ลงมือโจมตีออกไป เมื่อกี้การที่ชายหนุ่มคนนั้นสามารถตบฝ่ามือโจมตีใส่ทูตมังกรเซียนเย่หงให้ถอยไปได้พลังเขาจะต้องแข็งแกร่งมากอย่างแน่นอนและอาจจะสามารถสู้กับทูตมังกรเซียนเย่หงได้ ร่างจริงของทูตมังกรเซียนเย่หงคือมังกรนภาตัวหนึ่งและเป็นเผ่ามังกรที่มีสายเลือดบริสุทธิ์ ในระดับเดียวกันพลังของมังกรเซียนตัวหนึ่งสามารถชนะเซียนเผ่ามนุษย์ได้ ดังนั้นพลังของทูตมังกรเซียนเย่หงจึงมีความแข็งแกร่งเป็นอย่างมาก จางลั่วเฉินยังคงยืนอยู่ที่เดิมอย่างมั่นคง เขาก็คว้ามือไปในอากาศพร้อมกับกล่าวว่า ยืมกระบี่ กระบี่เซียนในมือของอ่าวซินเยี่ยนไม่รับคำสั่งของนางมันพุ่งลอยออกไปปรากฏในมือของจางลั่วเฉินทันที จางลั่วเฉินไม่ได้คว้ากระบี่เล่มนั้นเอาไว้เขาเพียงใช้สำนึกกระบี่ส่งเข้าไปในตัวกระบี่เท่านั้น แกร่งกระบี่เซียนหมุนตัวอย่างรวดเร็วจนก่อให้เกิดเสียงที่ดังแสบหูขึ้นมาแล้วมันก็ปะทะเข้ากับหอกยาวสีดำเข้าอย่างจัง พลังทั้งสองสายแข็งแกร่งเป็นอย่างมาก มันทำให้เซียนเผ่าครึ่งคนครึ่งเสี้ยวมังกรต้องล่าถอยออกไปและจำเป็นต้องเข้าไปอยู่ในค่ายกลป้องกัน ในตำหนักใหญ่มังกรเทพพลังที่รุนแรงของเซียนหลั่งไหลราวกับน้ำหลาก มันพุ่งออกมาอย่างรุนแรง ตอนนี้มีเพียงอาวอี้ที่ยังสามารถรักษาท่าทางที่นิ่งสงบเอาไว้ได้และยังคงนั่งอยู่ด้านบนได้อย่างมั่นคง เป็นชายหนุ่มที่ร้ายกาจมากเขาสามารถสู้กับทูตมังกรเซียนคนหนึ่งได้อย่างเสมอภาคเช่นนี้ แม้จะเพิ่งเคยพบเจอกัน แต่อาวอี้ก็ชื่นชมจางลั่วเฉินไปหลายครั้งหลายคราเดิมทีเขาก็ประเมินพลังของจางลั่วเฉินเอาไว้สูงอยู่แล้วตอนนี้เขาจึงพบว่าเขายังประเมินพลังของจางลั่วเฉินเอาไว้ต่ำเกินไปอยู่ดี อ่าวจ้านได้รับบาดเจ็บหนักและนั่งอยู่ภายในค่ายกลป้องกันเขาจ้องมองจางลั่วเฉินและกล่าวว่าที่แท้ความเข้าใจในสายกระบี่ของเขาก็สูงถึงเพียงนี้แล้ว ข้าไม่อาจจะเทียบเคียงได้เลยจริงๆยังหนุ่มอยู่ขนาดนี้แต่พลังกลับแข็งแกร่งได้ถึงขนาดนั้นแล้วเขาเป็นใครกันแน่นะ เอาจริง ประมุขน้อยของเผ่าคือคนกรุงเทพมังกรยังมีความประหลาดใจอยู่เล็กน้อย ชายหนุ่มที่แข็งแกร่งเช่นนี้ทำไมถึงได้เป็นผู้ที่ไร้ชื่อเสียงเรียงนามไปได้ล่ะ เอาซินเหยียนกัดริมฝีปากเบาๆนางจ้องมองไปที่แผ่นหลังของจางเฉินยิ่งมองก็ยิ่งรู้สึกคุ้นเคยและกล่าวกับตัวเองว่า ทำไมถึงได้มีด้านหลังที่คล้ายคลึงกันขนาดนี้เขาไม่ใช่ว่าเขาตายเพราะสายฟ้าแล้วหรอกเหรอ ไม่น่าจะใช่เขาจริงๆใช่ไหม เอาซินเยี่ยนในตอนนี้แม้จะตื่นตระหนกแต่นางก็ยังตื่นเต้นอย่างไม่อาจจะอธิบายได้ หัวใจของนางเต้นเร็วและแรงมากนางอยากจะพุ่งเข้าไปทำลายพลังสมาธิที่ปกคลุมร่างของเขา เพื่อที่จะได้มองเห็นใบหน้าของเขา มีความสามารถอยู่นี่ข้าจะจัดการเจ้าเอง ทูตมังกรเซียนเย่หยวนเมื่อเห็นว่าทูตมังกรเซียนเย่หงและจางลั่วเฉินยากที่จะตัดสินแพ้ชนะได้เขาก็ไม่อาจจะรอต่อไปได้และเขาร่วมการต่อสู้นี้ด้วยทันที ตรีเทพสายฟ้า ตรีเล่มหนึ่งพุ่งออกมาจากหน้าผากของทูตมังกรเซียนเย่หยวนเขาถือมันเอาไว้ในมือ บนตีมีสายฟ้ามากมายร้อยสายพุ่งออกมามันส่งเสียงเปรี้ยงปร้างดังสนั่นและโจมตีไปที่หลังของจางเฉินด้วยพลังที่น่ากลัว จางเฉินดวงตาเปล่งประกายเขาปลายตามองไปทางด้านหลังและกล่าวว่า ร่างเทียบเสียนสายกระบี่ ตุ้ม กดสายกระบี่มากมายมหาศาลพุ่งออกมาจากหลังของจางเฉินมันกลายเป็นกระบี่เล่มใหญ่พุ่งเข้าไปโจมตีทูตมังกรเซียนเย่หยวนที่อยู่ด้านหลังของเขา ตุ้ม ทูตมังกรเซียนเย่หยวนกระเด็นถอยหลังไปเกล็ดมังกรบนแขนทั้งสองข้างถูกปานกระบี่ทำลาย และมีเลือดแดงฉานไหลออกมา เป็นไปได้ยังไง เขากลับฝึกฝนร่างเทียบเซียนเป็นกระบี่ออกมาได้ ทูตมังกรเซียนตกใจเป็นอย่างมาก จางลั่วเฉินควบคุมร่างเทพเซียนกระบี่อีกครั้งและโจมตีออกไปจนทำให้ทูตมังกรเซียนเย่หงกระเด็นออกไปทันที ปราณกระบี่ที่รุนแรงโจมตีไปที่หน้าอกของทูตมังกรเซียนเย่หงจนก่อให้เกิดรอยเลือดเป็นแนวยาวขึ้นมาหลายรอย แค่พลังของคนคนเดียวกลับทำให้ทูตมังกรเซียนทั้งสองได้รับบาดเจ็บพลังที่แข็งแกร่งเช่นนี้ทำให้จอมยุทธที่อยู่ในบริเวณนั้นทุกคนตกใจจนอ้าปากค้างกันไป ทูตมังกรเซียนเย่หยวนโกรธแค้นขึ้นมาจริงๆแล้วเขากล่าว ที่นี่ค่อนข้างเล็กเคลื่อนไหวไม่ค่อยสะดวก หากว่ามีความสามารถจริงพวกเราไปสู้กันที่ด้านนอกดีไหม ออกไปสู้กันข้างนอกเหรอ หากพวกเจ้าสู้ข้าไม่ได้แล้วหนีไปทำยังไงล่ะ จางลั่วเฉินกล่าว ทูตมังกรเซียนเย่หงกล่าวหนีกันเหรอล้อเล่นหรือเปล่าข้าเป็นหนึ่งเผ่ามังกรที่สูงส่งทำไมจะต้องหนีด้วย ทูตมังกรเซียนเย่หยวนกล่าวเสียงเย็น ร่างกายของเขามีสายฟ้าพุ่งออกมาทุกทิศ ออกไปสู้กันข้างนอกเถอะใครหนีคนนั้นเป็นขี้แพ้เป็นไง ก็ได้ งั้นก็ออกไปสู้กันสักตั้งอย่างสบายอกสบายใจได้ จางลั่วเฉินมีท่าทางที่เป็นธรรมชาติมากเขากลายเป็นลำแสงพุ่งออกไปจากตำหนักใหญ่มังกรเทพ ทูตมังกรเซียนเย่หงและทูตมังกรเซียนเย่หยวนสบตากัน แล้วเผยรอยยิ้มแปลกๆออกมา ที่พวกเขาเสนอให้ออกไปสู้ข้างนอกเหตุผลหลักๆก็คือในตำหนักใหญ่มังกรเทพแห่งนี้พวกเขาไม่สามารถกลายร่างเป็นร่างจริงที่ใหญ่โตได้ ไม่ต้องสงสัยเลยสำหรับเผ่ามังกรแล้วมีเพียงร่างจริงเท่านั้นที่จะทำให้พวกเขาแข็งแกร่งอย่างที่สุดได้ ในเมื่อทำลายอำนาจของเขามังกรบรรพบุรุษ ข้าก็จะทำให้เขาแหลกไปชิ้นๆและกินเขาเข้าไปซะ ทูตมังกรเซียนเย่หงมีความมั่นใจมากว่าจะชนะ เขาคำรามออกมาแล้วพุ่งตัวออกไปด้านนอกตามจางลั่วเฉินไป ทูตมังกรเซียนเย่หยวนตามออกไปหลังสุด อาวซินเยี่ยนออกมาจากค่ายกลป้องกันนางเจ้ามองออกไปด้านนอกตำหนักจากนั้นก็หันหลังกลับมามองและถามว่า ท่านปู่ตอนนี้จะทำยังไงดี อาวอี้กล่าวอย่างสงบนิ่งว่า เปิดค่ายกลป้องกันเมืองไม่ว่าสุดท้ายแล้วผลการต่อสู้ของพวกเขาจะเป็นยังไงก็ไม่อาจจะปล่อยให้ทูตมังกรเซียนทั้งสองมีชีวิตรอดออกไปจากสระความฝันทวยเทพได้ ทำไมถึงไม่ใช้ค่ายกลฆ่าทูตมังกรเซียนทั้งสองไปเลยล่ะ อาวซินเยี่ยนถาม อาวอี้ส่ายหัวเขากล่าว หากไม่ลงมือด้วยตัวเองได้ พวกเราก็จะไม่ลงมือเองหากสามารถยืมมือของผู้สืบทอดพรรคเหลียงอี้คนนั้นเพื่อจัดการกับทูตมังกรเซียนทั้งสองได้ ก็จะไม่เป็นภัยต่อเผ่าครึ่งคนเทพมังกรของพวกเรา พรรคเหลียงอี้และเผ่าครึ่งคนเทพมังกรกับพวกเราเป็นพันธมิตรต่อกัน หากผู้สืบทอดคนนั้นไม่ใช่คู่มือของทูตมังกรเซียนทั้งสอง แล้วเกิดเรื่องที่ไม่อาจจะคาดเดาขึ้นมาได้ พวกเราจะสามารถเป็นพันธมิตรกับพรรคเหลียงอี้ต่อไปได้ยังไง อาวซินเยี่ยนไม่ได้วางใจเพราะนางสงสัยว่าผู้สืบทอดพรรคเหลียงอี้คนนั้นเป็นไปได้มากว่าเขาก็คือคนที่นางคิดอยู่ในใจคนนั้น เหมือนกันมากจริงๆตอนนี้พวกเราทำได้เพียงหวังว่าผู้สืบทอดพรรคเหลียงอี้คนนั้นจะมีความแข็งแกร่งมากพอที่จะสามารถคลี่คลายอันตรายครั้งนี้ของเผ่าครึ่งคนเทพมังกรไปได้ อ่าวอี้สูดลมหายใจเข้าลึกๆแล้วกล่าวว่า หากถึงคราวจะเป็นจริงๆ ข้าจะลงมือจัดการกับทูตมังกรเซียนทั้งสองนั้นโดยตัวของข้าเอง แล้วก็ตัดจบแบบละครไทยนะครับผม
ไงก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะฮะเพื่อแจ้งเตือนคลิปต่อไป และถ้าหากมีผู้ใจบุญท่านใดอยากช่วยค่าไฟผมแล้วก็มีข้อมูลอยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ ขอบคุณสำหรับน้ำใจเล็กๆน้อยๆนะครับผม สำหรับตอนนี้ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ